ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม อำเภอแกดำมี 88 หมู่บ้าน 5 ตำบล และ 6 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีประชากรราวเกือบ 30,000 คน อัตราเกิดน้อยกว่าอัตราตาย สาเหตุสำคัญของการสูญเสียก็คือ โรคเรื้อรัง คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ อำเภอแกดำ โดยนายนพนนท์ นนทเนตร นายอำเภอแกดำ ได้จัดทำคำสั่งพชอ.และพชต.เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวแกดำ จึงได้จัดทำแผนงานโครงการ เพื่อแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตชาวแกดำ ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด โดยมุ่งเน้นให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในพื้นที่ สร้างการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนอย่างเป็นองค์รวม ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เสริมสร้างความเป็นเจ้าของร่วมกัน กระบวนการขับเคลื่อนการดำเนินงาน 1. ประกาศนโยบายพชอ.อำเภอแกดำ เพื่อนำสู่การปฏิบัติในระดับอำเภอ ตำบล 2. กำหนดแผนการดำเนินงานในระดับอำเภอ ตำบล 3. สร้างความร่วมมือในการดำเนินงานในทุกภาคส่วน ตั้งแต่ระดับอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน 4. ติดตามผลการดำเนินงาน 5. เยี่ยมเสริมพลังการดำเนินงานในระดับตำบล และจัดทำ MOU ร่วมกัน โดยอำเภอแกดำกำหนดเป็นประเด็นพัฒนา 3 ประเด็น 14 เป้าประสงค์ 46 ตัวชี้วัด ซึ่งสอดคล้องกับคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัดมหาสารคาม ประเด็นที่ 1 คนแกดำทุกช่วงวัย คุณภาพชีวิตดี มีอายุยืนยาว 4 เป้าประสงค์ 21 ตัวชี้วัด เป้าประสงค์ที่ 1 เพื่อบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน มีศูนย์คัดกรองยาเสพติดระดับตำบล ผ่านมาตรฐานทุกตำบล มีป้ายศูนย์ที่ชัดเจน มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานศูนย์ โดยมีนายกอบท.หรือผู้บริหารสูงสุดในพื้นที่นั้นเป็นประธาน มีการจัดประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามระดับความรุนแรง ให้การสนับสนุนด้านบุคลากร วัสดุ สิ่งของที่จำเป็น อำเภอแกดำมีศูนย์คัดกรองต้นแบบคือตำบลโนนพิบาล และมีการจัดกิจกรรม To be Number One แก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน และพื้นที่ชุมชนทั้ง 88 ชุมชน รวมทั้งยกระดับชาวแกดำ 15 ปีขึ้นไป ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุรา สนับสนุนให้ทุกสถานศึกษาปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ตามมาตรการ 7 มาตรการเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ เป้าประสงค์ที่ 2 เพื่อสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยอำเภอแกดำผ่านเกณฑ์พื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าทั้ง 5 ตำบล และต่อเนื่องมาแล้ว 5 ปี มีกองทุนสุขภาพท้องถิ่นทั้ง 6 แห่ง สนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตทุกช่วงวัย เป้าประสงค์ที่ 3 เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจครอบครัวแบบเศรษฐกิจพอเพียง ทุกครัวเรือนมีการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ กลุ่มเปราะบาง ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุในอำเภอแกดำ ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและครบถ้วน โดยกองทุนสุขภาพตำบลสนับสนุน อปท.ทุกแห่ง ปรับสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างเมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุอย่างแท้จริง เป้าประสงค์ที่ 4 ยกระดับการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูง อำเภอแกดำมีโรงเรียนเบาหวานวิทยาในพื้นที่ตำบลโนนพิบาล และปัจจุบันขยายเต็มพื้นที่ มีกิจกรรม NCD ดีได้ด้วยกลไกอสม และคู่ขออสม เพื่อใช้ในการป้องกันและเฝ้าระวังโรคเรื้อรังในชุมชน ประเด็นที่ 2 แกดำเมืองน่าอยู่สู่จังหวัดสุขภาพดี เมืองปลอดภัย เมืองสะอาด เมืองสีเขียว และเมืองแห่งอำเภอสุขภาพดี เป้าประสงค์ที่ 1 เพื่อให้อำเภอแกดำเป็นเมืองปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางถนน มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และมีการรณรงค์สวมหมวกนิรภัยในทุกพื้นที่และทุกหน่วยงาน จุดเสี่ยงในอำเภอแกดำได้รับการแก้ไขทุกแห่ง ประชาชนอำเภอแกดำไม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนน เป้าประสงค์ที่ 2 เพื่อให้แกดำเป็นเมืองสะอาด และบริหารจัดการขยะเปียก ลดโลกร้อน ทุกตำบลมีธนาคารขยะ และมีการขยายธนาคารขยะครบทุกหมู่บ้าน โดยมีสมาชิกชุมชนครบทุกชุมชนทั้ง 88 หมู่บ้าน เป้าประสงค์ที่ 3 เพื่อให้แกดำเป็นเมืองสีเขียว โดยการเพิ่มป่าชุมชน การเพิ่มต้นไม้แห่งแผ่นดิน สร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดี มีปลอดชุมชน ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างทุกสังกัดทุกหน่วยงาน อสม และนักเรียน มีการปลูกป่า มีต้นไม้ประจำตัวทุกคน เป้าประสงค์ที่ 4 เพื่อให้แกดำเป็นเมืองคุณภาพชีวิตดี ผ่านเกณฑ์มาตรฐานอำเภอสุขภาพดี ระดับแพลตินัม ด้วยกลไก 3 อ 4 ส ผู้บริหารอปททั้ง 6 แห่ง ได้ประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อนการดำเนินงาน 3 อ 4 ส อาหารดี ออกกำลังกายดี อารมณ์ดี ไม่ดื่มสุรา ไม่สูบบุหรี่ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี และสร้างสัมพันธภาพที่ดี อาหารดี มีร้านอาหารผ่านเกณฑ์มาตรฐาน มีเมนูชูสุขภาพ มีโรงเรียนอย.น้อยบ้านวังแสง ที่ชนะเลิศระดับจังหวัด ออกกำลังกายดี คนแกดำสวมใส่เสื้อ To be number one ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันพุธ และส่งรายงานผลเป็นประจำทุกวันพุธ อารมณ์ดี ส่งเสริมให้พี่น้องชาวแกดำได้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรง และคัดกรองความเครียดและภาวะฆ่าตัวตายอยู่เสมอ ไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มสุรา อำเภอแกดำขับเคลื่อนตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ระดับชุมชน โรงเรียน และส่วนราชการร่วมกัน ในการป้องกันและเฝ้าระวังบุหรี่และสุรา สิ่งแวดล้อมดี มีสุขาภิบาลและอนามัยสิ่งแวดล้อม ทางด้านคุณภาพน้ำ สิ่งแวดล้อม สิ่งปฏิกูล และการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน การสร้างสัมพันธภาพที่ดี โดยหมู่บ้านชุมชนจะมีการรวมกลุ่ม กิจกรรมสร้างสุขร่วมกันอย่างน้อย1ชมรมต่อ1หมู่บ้าน และมีกิจกรรมสร้างสุขร่วมกันอย่างน้อย1ครั้งต่อสัปดาห์ เป้าประสงค์ที่ 5 เพื่อให้พระสงฆ์อำเภอแกดำสุขภาพดี มีวัดดาวดึงส์เป็นวัดส่งเสริมสุขภาพ มีพระคิลานุประถากผ่านการอบรมสีรูป และมีกุฏิชีวาภิบาลที่วัดสุเนตรชัชวาล บ้านวังแสง ประเด็นที่ 3 การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเพื่อเด็กแกดำอัจฉริยะ และมีทักษะชีวิตยืนยาว เป้าประสงค์ที่ 1 อำเภอแกดำ มีการบริโภคเกลือเสริมไอโอดีนทุกครัวเรือน มีกองทุนเสริมเกลือไอโอดีนในทุกหมู่บ้าน สนับสนุนให้ครัวเรือนมีการบริโภคเกลือเสริมไอโอดีนที่มีคุณภาพในทุกครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง ผ่านโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข หมู่บ้านละ 20,000 บาท เป้าประสงค์ที่ 2 เด็กแกดำ ดี เก่ง มีสุข สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ผ่านเกณฑ์มาตรฐานแห่งชาติระดับดีมาก ทุกแห่ง โรงเรียนคัดกรองและนำส่งเด็กสมาธิสั้น รวมทั้งคัดกรองและนำส่งเด็กที่มีปัญหาทางสายตาในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป้าประสงค์ที่ 3 เพื่อให้เด็กแกดำได้รับการบริโภคอาหารที่จำเป็นและเพียงพอ เช่น ไข่ นม พืชผัก และปลา โดยสถานพัฒนาเด็กประถมวัยและโรงเรียนได้จัดเมนูอาหารกลางวัน เมนูไข่อย่างน้อย 1 ฟองต่อคนต่อวัน เป้าประสงค์ที่ 4 เพื่อให้หญิงวัยเจริญพันธุ์ในอำเภอแกดำเข้าถึงบริการด้านอนามัยเจริญพันธุ์ การป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ การดูแลระหว่างตั้งครรภ์ การป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน และมีความรอบรู้ที่จำเป็นต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเพื่อเด็กอัจฉริยะ โดยกองทุนสุขภาพตำบลทั้ง 6 แห่ง สนับสนุน นม ไข่แก่หญิงตั้งครรภ์ทุกราย เป้าประสงค์ที่ 5 เพื่อให้ประชาชนอำเภอแกดำได้รับความรู้และข่าวสารที่เพียงพอ เพื่อให้เกิดการตระหนักและมีความรอบรู้ที่จำเป็นต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กแกดำ ทุกหน่วยงานในพื้นที่มีการจัดกิจกรรมสร้างความรู้และความตระหนักรู้ในชุมชน เพื่อให้เด็กแกดำดี เก่ง และมีสุข
พนนท์ นนทเนศ นายอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม วันนี้เราได้มาร่วมกิจกรรมโครงการนุ่งผ้าไทยไปทำบุญปันสุข บรรเทาทุกข์ชาวแกดำนะครับ ซึ่งโครงการนี้ทางอำเภอร่วมกับส่วนราชการทุกส่วน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านและองค์กรชุมชนในพื้นที่อำเภอแกดำได้ร่วมกันในการจัดกิจกรรม โดยให้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแกดำเป็นฝ่ายเลขาหรือว่าเป็นแม่งานในการประสานการปฏิบัตินะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็จะออกกิจกรรมทุกวันพระหรือว่าอย่างน้อยก็คืออาทิตย์ละ1ครั้ง ในพื้นที่อำเภอแกดำของเรา ซึ่งอำเภอแกดำของเรามีอยู่ 5 ตำบล 88 หมู่บ้าน และมีวัดที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่จำนวน 52 วัด เราก็จะออกกิจกรรมเราก็จะบูรณาการไปทุกส่วนนะครับ ไปทุกส่วนตั้งแต่โครงการหมู่บ้านรักษา ศีลห้าเป็นถนนสายวัฒนธรรม เป็นโครงการบ้านนี้รักปลูกผักแจกโยม แล้วก็เป็นโครงการหมู่บ้านยั่งยืน โดยหลังจากการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาแล้วเราก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะครับทำบุญตักบาตร ก็จะมีข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็ จะมีเงินสดส่วนหนึ่ง ซึ่งจตุปัจจัยที่เราได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะถวายทางด้านพระภิกษุสงฆ์แต่ส่วนหนึ่งก็คือทางผู้นำชุมชนทางองค์กรผู้ใหญ่บ้าน ก็จะ เป็นเข้าโครงการปันสุขของอำเภอแกดำเพื่อที่จะนำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่ามาทำเป็นถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ในเขตพื้นที่อำเภอแกดำหรือว่าอำเภอข้างเคียงนะครับ ถ้าไม่มีถ้าขอรับการสนับสนุน ส่วนรายได้ที่เป็นเงินสดนะครับ เราก็จะมีการเข้ากองทุนในการช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้ส่วนหนึ่งก็คือจะ เข้าเกี่ยวกับช่วยเหลือในการโครงการผู้ป่วยโรคจิตนะครับ ในการงบประมาณในการนำผู้ป่วยโรคจิต ไปส่งที่โรงพยาบาลจิตเวช ซึ่งกองทุนปันสุขของเราขณะนี้ก็จะมีเงินอยู่ในบัญชีอยู่ประมาณ 480,000 บาทนะครับ แต่ละเดือนเราก็จะใช้งบประมาณอยู่ประมาณเกือบ 20,000 หรือ 30,000 บาทในการให้ความช่วยเหลือแต่เงินกองทุนปันสุขของเรานะครับอาจจะไม่มีลดนะครับ มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการทำบุญของประชาชนนะครับ ก็อย่างวันนี้การทำบุญตักบาตรแต่ละหมู่บ้านนะครับ ก็จะได้ งบประมาณอยู่ในการช่วยเหลือบ้านละประมาณ 2-3,000 บาทนะครับในการช่วยเหลือ นอกจากนี้ก็ยังมีประชาชนในพื้นที่อำเภอแกดำมีจิตศรัทธาเพื่อที่จะมาบริจาคเข้ากองทุนก็จำนวนมาก ผมนายอำเภอแกดำนะครับ ก็ขอ ขอบคุณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่ประชาชนในอำเภอแกดำนะครับที่ ให้ความอนุเคราะห์ในการบริจาคทรัพย์สินเข้ากองทุนปันสุขเพื่อให้ทางอำเภอนะครับทางคณะกรรมการได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยผมเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์ต่อชาวอำเภอแกดำนะครับ ก็ขอขอบคุณทางหน่วยงานโดยเฉพาะฝ่ายเลขาที่ได้ดำเนินการเป็นหน่วยงานที่ได้คิดต้นแบบขึ้นมานะครับ ก็ได้รับความชื่นชมจากประชาชนทุกส่วนนะครับ ซึ่งเราก็จะ ขับเคลื่อนต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกส่วนครับผม
ครับ
สำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอแกดำในปีงบประมาณ 2568 พชอ.อำเภอแกดำได้นำเอานโยบายและแนวทางที่จังหวัดได้ประกาศเป็นนโยบายการพัฒนาคุณภาพชีวิตของจังหวัดมหาสารคามปี 2568 มาเร่งรัดการดำเนินการให้ครอบคลุม ครบถ้วน และลงนามคำรับรองการปฏิบัติราชการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวแกดำในทุกตำบล จำนวน 3 ประเด็นหลัก 15 เป้าประสงค์ 54 ตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนชาวแกดำให้ดีขึ้น ประเด็นที่ 1 คนแกดำทุกช่วงวัย คุณภาพชีวิตดี มีอายุยืนยาว 4 เป้าประสงค์ 25 ตัวชี้วัด ประเด็นที่ 2 แกดำเมืองน่าอยู่สู่จังหวัดสุขภาพดี แกดำเมืองปลอดภัย เมืองสะอาด เมืองสีเขียว และเมืองแห่งอำเภอสุขภาพดี 5 เป้าประสงค์ 26 ตัวชี้วัด ประเด็นที่ 3 การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็ก เพื่อเด็กแกดำอัจฉริยะ มีทักษะอายุยืน 5 เป้าประสงค์ 14 ตัวชี้วัด พร้อมทั้งนำข้อสั่งการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม มาขับเคลื่อนให้เกิดผลสำเร็จ ผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดในอำเภอแกดำ ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม และประชาชนชาวอำเภอแกดำ รวมถึงนำนโยบายสำคัญอื่นๆของจังหวัดมหาสารคาม มาเร่งรัดการดำเนินงานในอำเภอแกดำต่อไป ผลการดำเนินงานพชอ.อำเภอแกดำอยู่ในระดับดีเยี่ยม ด้วยคะแนน 93.48 คะแนน ปัจจุบันอำเภอแกดำเป็นอำเภอที่มีอายุค่าเฉลี่ยยืนที่สุดในจังหวัดมหาสารคาม คือ 76.4 ปี และยังเป็นอำเภอที่มีอายุค่าเฉลี่ยของการมีสุขภาพดีที่ดีที่สุดของจังหวัดมหาสารคาม คือ 67.67 ปี ที่นี่อำเภอแกดำ